ยืนตรงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Merry Happy Channel ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนแลนด์
ที่ไหนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจันทบุรี และเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นกันเลย
ลอกข้อสอบแล้วคะลูก
ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังทำประกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะใส่หมวกกันน็อกให้ แล้วก็ใส่ที่ safety
เดี๋ยวต้องนั่งรถเข้าไปก่อน
ใช่ รถคันนี้เลย หรือไม่ก็รถคันนี้
ดำแล้วมัน ดำแล้วมันเป็น ดำแล้วมันจะเป็นไง ดำแล้วมันเป็นอะไร มันไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เดี๋ยวขอ เอลมายืนฝั่งนี้หน่อยนะครับ
กลัวมากเลยตอนเนี้ย
เอ้ย
กลัวมากเลย ไม่เป็นไรลูก เอา safety ไว้หมดแล้ว
ไปตามพี่ไป
ขึ้นมาเลย
เดินไป
เฮ้ยแต่ผม
รู้สึกว่า ขึ้นมาก็จะเหมือนเดินขึ้นภูเขาเหนื่อยหน่อยท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เกินความสามารถของทุกท่านนะจ๊ะ ลองมาดูเด็กๆยังเล่นได้เลยจ้ะ
เตรียมขึ้นฐานนะคะ ฐานแรก
เกมมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่น่ากลัวหรอก
จับมาด้วยครับ ตัวอุปกรณ์ของเราจับมาด้วย
พี่เขายังไม่ได้บอกเลยเกม อันนี้เองก็ไม่เอาไปด้วยโอ้
ขึ้นได้แล้ว
อ่า
พอไปใกล้ๆจะถึงแล้วเรายกขาขึ้นนะ
มารีใกล้ออกแล้วนะกลัวไหมลูกกลัวไหม
ไม่น่ากลัวหรอก ทำตัวตรง
เอาตรงๆเอาละ มารีเตรียมออกแล้วไปเลยเย้
ยืนตรงค่ะ ปล่อยมือทั้งสองข้างเลย ปล่อยมือเลยค่ะ ปล่อยมือเลยไม่ต้องกลัวตก หนูโหดมาขนาดนี้แล้วหนูไม่ต้องกลัวตกแล้ว
เอามือ มือออกค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณลูก กลัวไหม
ให้คุณแม่ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใครขยับอ่ะ
พี่เขาขยับ
ถ้าไหลมาไกลเลยแล้วมีเสียง
ใช่ เดี๋ยวดูป๊าป๊านะลูก ป๊าป๊าไม่ยอมลงมา
ป๊าป๊าไม่ยอมลงมา ถ้าป๊าป๊าไม่ลง
ป๊าป๊า
รูดได้ครับถ้าอย่างนี้รูดได้ครับ ไปอยู่ตรงกลางรอก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับ
ป๊าป๊าไม่กล้ามาลูก ดูดิ
ป๊าป๊าไม่กล้า
ป๊าก็กลัว
ป๊าป๊ามาแล้วเฮ้ยอยาก ใครขยับอ่ะ
ยกเท้าครับยกเท้าสูงๆยกเท้าสูง ถีบเบาะเลยครับถีบเบาะเลยครับ
โอ๊ย น้ำตาร่วง
และอันนี้ก็ใช้เสียงซาวนะ
กลัว
ไป
ขาหมดแรงเลยว่ะ ขาหมดแรงเลย
มองไปไกลๆลูก
ยกเท้าขึ้นครับยกเท้าขึ้น
อันนี้ฐานที่2นะคะ จะเสร็จแล้วลูก
นี่พอไหม
อะไรนะครับ
น่ากลัวว่ะ
แน่นพอสิครับ ไม่จะถึงแล้ว
ถึงแล้วฐานที่2ง่ายไหมลูก
ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายเหรอ
น่ากลัวกว่าฐานแรก
อย่าเพิ่งจับอะไรครับปล่อยมือนะ
นี่ตาหนูมาเรื่อยแล้วปล่อยมือไว้ปล่อยมือไว้ ปล่อยมือก่อน อะไร ล็อก
จับเหมือนเดิมเลย
จับเหมือนเดิม
มาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว จึ๊บอันที่3แล้วกลัวไหมลูก
กลัวมาก
ฐานที่4ง่ายๆ
ถ่ายรูปสวยๆสองนิ้วสองข้างเลย
ชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้ว
สองนิ้ว
กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ตก สองข้างเลยค่ะสองข้างเลยไม่ต้องกลัวตก
กลัว
กลัวอะไรคะ
หนูมาตั้ง
หนูโหนมาหนูก็ตกไปครึ่งแล้วค่ะ
หนูโหนมาฐานที่4แล้วใช่ไหมคะ หรือ5แล้วเนี่ย
สี่ค่ะ
4แล้วคุณลูก
ค่ะตามคุณแม่ไปเลย
เดี๋ยว
ต่อไป ป๊าป๊า แต่ตอนจับเชือกเนี่ยตอนที่ตัวเล็ก
อย่ารองเท้าหลุดพี่ เดี๋ยวพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
จะถ่ายรูป
พี่ครับ พี่ครับ
ข้างหลัง
พี่ครับ ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาผมขึ้นไปก่อนดิ
ยกขาก็ดี
พี่โอ้พี่เอาขาผมขึ้นก่อนพี่เอาผมขึ้นก่อน
ยกขาก่อน
ไม่พี่แขนผม พี่ปล่อยผมได้
ขาพี่เขาสั่นหมดแล้ว
ก็ยิ่งกลัวๆ
ทานเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยใครเอา
มาม่าไม่ได้เขย่าลูก
เฮ้ยใครขยับ
มาม่าไม่ได้เขย่า
ปล่อยเลยพี่
เอาไปก่อนเดี๋ยวอย่าเขย่านะ
หนูจับอันนี้ดีกว่าเนี่ยอันนี้ จับอันนี้
ไม่เอาหนูจับอันนี้ดีกว่า
เดี๋ยว
ฟ้าเดินตามมาเลย
เบาดิลูกอย่าเขย่าอย่าเขย่าดิ อย่าเขย่านะเดินเบาๆนะ ไม่ใครเขย่าวะ อย่าเขย่าสิลูก ใครเขย่าวะเนี่ยไอ้ยอย่าดิ
ไม่มีใครเขย่าเลยลูกเขย่ากันเอง
เฮ้ย อย่าเขย่านะ จริงเหรอ เฮ้ยอย่ามาเรียกเขย่ามาดิ มาเรียกเขย่านะลูก เฮ้ยอย่าเขย่าดิมาดิ มาดิ ไอ้มาดิ
เป็นไงฐานที่5หนุกไหม
แกล้งผมมาสนุกมากเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ป้าคิดอีกไปดีกว่า
ถึงฐานแล้วนี่ได้เลิกแกล้งป๊าป๊าเหรอลูก
หยุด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 ไม่ได้หยุดก่อนไม่ได้ ไม่ได้หยุดก่อน ร้อง ไม่ได้หยุดก่อนไม่ได้หยุดหยุดไม่ได้
เมลี่หยุดแล้ว
ไม่ทำไปแรงเยอะอย่าพึ่งดิ
หนูก็ขยับขา
เดี๋ยว
หนูก็ขยับขาซ้ายขวา พี่เขาก็ขยับซ้ายขวาหนูก็ขยับซ้ายขวา
ปล่อยมือเลยจ้ะ
เป็นไงลูกสบายสบายใช่ไหมคะครบ6ฐานแล้ว เป็นไงสั่นไหม
สั่นสั่นสั่น
<laughs> ไม่สั่นแล้วมั้ง อันนี้เสร็จ6หมด6หมด6เสร็จทั้งหมด6ฐานแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จทั้งหมด6ฐานแล้วนะคะ
หมดแรง
เดี๋ยวรอเมอรี่โตอีกนิดนึงเอา20ฐานเลยไหมลูก
20ฐานมันสูงเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เราเสร็จทั้งหมด6ฐานแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ